ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดก็ย่อต่อเนื่องเลยเนาะ
ครับ
หมดหรือยังหมดแม็กยัง
หมด ตลาดแล้วพี่
ใช่จ้ะลงหมดแม็กยัง
อืม ก็ยังมองยังนะฮะ
อ่า
คือตอนนี้ถามว่าโอกาสมันจะหลุด 1,400 จุดไหมมันก็ น่าจะมีโอกาสเหมือนกันนะฮะเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของ
ค่ะ
ตัวฟันโฟนะครับว่าคือทิศทางดอลลาร์สหรัฐอะน่าจะแข็งค่า
ค่ะ
ได้อย่างสักระยะหนึ่งไปเลยก่อนที่เฟดจะประชุม
อื ม
เดือนธันวาคมนะฮะซึ่งประเด็นหลักนี่แหละมัน
ค่ะ
เป็นแรงกระตุ้นแรงขายของต่างชาตินะสังเกตวันนี้ ถ้าดูในเพื่อนบ้านเราเนี่ย อินโดฟิลิปปินส์ยิ่งอินโดอะลงเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะประมาณ 1.5% นะก็
อืม
เรื่องน่าจะกระทบจากตัว fund flow ไหลออกเช่นเดียวกัน นะฮะเซ็ตบ้านเราก็เหมือนกันนะครับโอกาสที่จะลงได้ต่อก็มีซึ่งกรณีหลุด
อืม
1,400 จุดนะถัดไปก็คือที่บริเวณ
อืม
1385 นะฮะก็ถ้ามองรับจริงๆก็มองตรงนั้นดีกว่าประมาณสัก 1385 ครับพี่
ค่ะจริงๆเนาะ
ใช่ว่ายิ่งตัว ราคาน้ำมันดิบมันก็มีโอกาส จะลงได้ต่อเพราะมันแปรผกผันไปกับดอลลาร์สหรัฐอยู่แล้วก็เป็นกดดันกลุ่มพลังงาน
ค่ะ
นะฮะสังเกตตัวหลักวันนี้ก็ลง
อือฮึ
เป็นอย่างพลัง 1.8% ใช่ไหมแบงก์ก็
ค่ะ
1% ก็แค่มาจากตัวแรงขายต่างชาตินี่แหละ
ค่ะค่ะ
นะฮะส่วนไออีกกลุ่มหลักหนึ่ง ICT สื่อสารก็มองไอ้ประมูล 4G มันไม่ได้เป็นตัวช่วยเซ็ตหรอก นะฮะกลับกันให้ระวัง
ค่ะ
แรงขาย sell on fact แล้วก็สัปดาห์นี้ เรื่องประกาศงบก็เกือบทุกตัวเลยไม่ดีมันก็อาจจะมีแรงขายกดดันระยะสั้นอีกจากเรื่องงบที่ออกมาไม่ดีสังเกตก็มีแต่ข่าวลบไว้ง่ายครับพี่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็เป็นอะไรที่ว่าก็เน้น trading ระยะสั้นสั้นๆละกัน
ค่ะเทรดค่ะ
นะฮะ ส่วน GL ที่บอกมาก็ ผมก็ถือว่าชนแนวต้านที่บอกประมาณ20 บาทนะทำ19.8 ตรงที่บอกไปเลยนี่หว่า 19.2 แล้วก็
อืมค่ะ
19.8 นะฮะก็ให้ขาย
ค่ะ
GL
ค่ะ
GL ให้ขายแล้วก็S นะฮะ S นี่ผมมองน่าจะโอเคนะ
ตัวสิงห์นะคะสิงห์
ตัวที่มันติดอยู่น่าจะได้แล้วตัวเนี้ย
นี่ เดี๋ยวไปแล้ว
ฮะ
ออกอากาศเลยนะ
น่าจะได้คืนทุนแล้วล่ะก็ ถัดไปที่ประมาณ
ปรึกษา
ถัดไปประมาณ9 บาทพี่9 บาทอันนี้ก็
นี่เขาบอก11 บาทนะเธอ
ฮะ
S อ่ะ11 บาท เขาบอกว่าอีกแล้ว
อ๋อ 11 บาทเลยเหรอ โอ้โหนี่ ก็มีโอกาสนะแต่มอง9 บาทก่อนละกัน9 บาทแล้วก็10 บาท นะครับตัว S แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่เป็นเราแนะนำ trading ตอนบ่ายนะก็เป็น
เดี๋ยวให้ดูว่าเอาแค่นี้พอนะ
โกแผ่นดินทอง
อ๋อโกใช่
ครับ
ลอยไปเลย
เพิ่มทุนมา
ตรงนี้เลย ถ้าจับมันใหญ่มันมองไม่เห็น
ให้แบบ PP อ่ะเท่าไหร่7.2
อืม
7.25 บาทใช่ไหมฮะ
อ่า เออ
ราคานี่ยังเท่ากับราคาเพิ่มทุนเลยอ่ะคือได้ราคาเท่ากับ ผู้ถือหุ้นอันดับ2ของบริษัทเลยอ่ะซื้อเลยเหรอ
อืม ค่ะ เออ
นะฮะก็ ถือว่าทุนยังไม่แพงนักนะฮะแล้วก็
ทำไมจับไม่สวยเลย
ถ้าดู
อืม
story มันก็มีเยอะอะตัวเนี้ย
ค่ะ
นะครับก็เป็น trading ได้2ตัว ตัว Go แผ่นดินทอง Property แล้วก็ตัว S ส่วนไอ้ตัวที่ผมบอกที่ดูจากกระดานเป็น Active Volume ช่วงเช้าประมาณ 10-15 นาทีเปิดตลาดใช่ไหมพี่ FER
อืม
ก็ยังก็เท่าเดิมเลย
อืมอืม
นะฮะ 1.119 ก็ยังลุ้นไปที่ประมาณ 1.3 ได้
อืม
สำหรับตัว FER ส่วน SIS SIS
SIS ทะลุเป็น ceiling ไปแล้วเนาะ
ใช่ฮะ
พอลองจับอันนี้เอาแค่นี้สี่เหลี่ยมตรงนี้นะลองจับอีกทีนะฮะเดี๋ยวพี่ขอดู
20-30% ใช่
SIS ค่ะ
ครับ สมมติว่า วันนี้มัน ceiling ใช่ไหม
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็โอกาสที่มันจะเปิดกระโดด gap ขึ้นมาก็มี
เออ
ถูกไหมพี่แต่ว่าก็
อ่า
โอกาสมันจะขึ้นต่อเป็นแท่งเขียวยาวๆแบบวันนี้
อืมอืมอืม
ยากนะฮะ ผมก็
อืม
เห็นควรน่าขายอยู่นะหรือว่าถ้าซื้อวันนี้ไปขาย ราคาเปิดพรุ่งนี้เช้า
อืม ค่ะ
มันก็ พูดถึงเสี่ยงนะมันจะ
เสี่ยง
เปิดกระโดดไหมหรือว่ามันจะทรงๆอะไรเงี้ยผมมองถ้าคือถ้าใครไม่มีก็อย่าไปเล่นเลยฮะใครมีอยู่ผมว่าก็
อืม
ขายไปณราคานั่นแหละ
SIS นะคะหนึ่งขายไปเลยแล้วก็
ครับ
ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือตัว เฟอร์ยังตามต่อได้ใช่ไหมคะ
ครับใช่
ฟอรัมนะคะคุณผู้ชม
ไม่รู้นี่มันเล่นข่าวอะไรพี่ SIS เนี่ย
อืมอืมค่ะค่ะ
ไม่ได้ข่าวเลยนะ
อืม ขายแล้วเนาะอืมอ่ะ หมดแล้วเนาะอืม
ฮะถ้าแบบขึ้นมากกว่านั้นเก่งกว่านั้นก็นู่นเลยอ่ะ6
ค่ะค่ะ
บาท
ค่ะค่ะ
5.9 6 บาทนะฮะตัว SIS
อืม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  อืม
ส่วนประเด็นก็ ช่วงนี้อย่างช่วงนี้เป็นเรื่องประกาศงบ
ค่ะค่ะ
นะฮะพรุ่งนี้แอดวานประกาศงบวันที่พฤศจิกาก็ไม่ดีชะลอตัวทั้งเยียร์เยียแล้วก็
อืม
Q on Q แล้วก็รอลุ้นประมูล
อืม
4G คลื่น 1,800 เมกะเฮิรตซ์ว่าจะเกิดหรือเปล่านะครับวันที่ 11 พฤศจิกา
ค่ะ
ครับตอนนี้ส่วนใหญ่น่าจะอิงกับปัจจัยในประเทศมากกว่าตัว
อืม ค่ะค่ะ
ตลาดบ้านเรา
อืมอืม
นะครับส่วน ซีรีส์ Z
ค่ะค่ะ
ก็ยังเป็น Open Short อยู่นะฮะถ้าใครมีอยู่ก็ไปรอปิดประมาณ
เออ
ตอง8กับ890จุด
ค่ะค่ะ
หรือ
890
ครับตอง8แล้วก็890
ค่ะ
ส่วนจะเปิดใหม่ก็อาจจะรอมันดิดตัวมาแล้วก็ เปิด Open Short เหมือนเดิมก็คือประมาณสัก ช่วงประมาณ905
เด้ง short ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ 905แล้วก็สูงกว่า910
อยู่ที่ 905
cut loss
910
ครับ
อืม
905ใช้เป็นแนวสำหรับ เผื่อมันไม่ถึงตอง8หรือ890แล้วมันพลิกกลับขึ้นมา
อืมอืม
สูงกว่า905ก็เป็นจังหวะในการปิดล็อก profit นะฮะสำหรับคนที่ short มาก่อนหน้าแล้วถือแต่ยังไม่ปิดนะ
ค่ะค่ะ เออ
ครับผม
ฮะฮะอ่ะ
ครับ
ก็มองทางลงอยู่ต่อเนื่องเนาะอืมอืม
ครับก็ทองคำก็เหมือนเดิมก็คือโอกาสลงมาที่ประมาณ
ค่ะ
1,080 เหรียญ
ค่ะ
ครับก็รอปิดแถวนั้น
อืม short ลงมาเหมือนกันเนาะ
ครับ ครับ
อืม
แนวต้านระยะสั้นก็จะมีประมาณ 1,100 แล้วก็ 1,110 เหรียญ
ค่ะ1,100กับ1,110
ครับใช่ครับผม
เด้ง short ใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ครับ
อืมอ่ะตามไป ก็ตลาดก็ยังอยู่ในแกว่งขาลงนิดหนึ่งอยู่นะฮะแต่ถือว่าลงไม่แรงหรือลงแรงคะรอบนี้
ครับ ผมว่ามองเป็นลงเพื่อขึ้นต่อมันอาจจะโดนประเด็นเรื่องไอ้ที่แบบกระทบฟันโฟสั้นให้อ่อนตัวลงมาต่ำกว่า
อืมอืม ค่ะค่ะ
1,400 จุดได้
ค่ะ
นะฮะ
เอ่อ
อาจจะจุดต่ำอาจจะเป็นช่วงประกาศ GDP วันจันทร์หน้าก็ได้ที่ Q3 จะชะลอตัว
ค่ะ
และหลังจากนั้นเนี่ยคือปัจจัยลบมันจะไม่ค่อยมีละ
อืม
อ่าฮะก็หวังไปขึ้นในวันประมาณกลางเดือนหลังเดือนพฤศจิกาขึ้นไปนะครับก็คือมองเป็นลงระยะสั้นเพื่อขึ้นต่ออาจจะรับ
ค่ะค่ะ
หน้ารับอีกทีก็คือเซตต่ำกว่า 1,400 จุดก็คือสักประมาณ 1385
อืมอืมได้
ค่อยรับทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็เล่นเก็งกำไรแต่ว่าตั้งไว้ในใจว่าเล่นระยะสั้นๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะส่วนหุ้นปตทที่ให้รับเมื่อเช้านี้ยังรับแนวไหนคะ
ปตทใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ปตทก็ได้คืออาจจะไปรับอีกทีประกาศงบ 12 พฤศจิกายนพฤหัสนี้ก็ได้เพราะว่าเป็นงบขาดทุน
อ๋อ
นะฮะ
วันพฤหัสนี้นะอืม
มันอาจใช่พฤหัสนี้เป็นงบขาดทุนแต่ว่ามันอาจจะ ลงมาวันนั้นวันเดียวอะ
อืมต้องรอรับวันนั้นเลยนะ
นะฮะใช่ครับวันนั้นน่ารับ
อืมน่าสน
เพราะว่าไตรมาส 4ดี นะฮะก็เป็นโอกาสในการเข้ารับอาจจะดูที่แนวรับสักประมาณ 280 บวกลบนิดหน่อยพี่ประมาณเนี้ย
ค่ะ
ตอนนี้288
อืม
ครับผม
280แนวรับของปตทใหญ่นะฮะ
ครับใช่ประมาณต่ำคือถ้าได้ต่ำกว่า280ไปอ่ะโอเค
อืม
27กลางๆ280เนี่ยพอได้
ค่ะค่ะ
นะฮะน่าจะไม่ลงจากนี้ถ้ามองไม่ผิด
อืม
นี่รวมปัจจัยลบเรื่องงบมาแล้วนะพี่
ค่ะค่ะ
ครับที่จะลงไปประมาณ280 275กลางๆเป็นโอกาสในการซื้อรับ
ค่ะ
Q4 ที่กำไรจะดีมากๆเลย
อืม
นะครับส่วนหุ้นรายเดือนของเราก็ยังทำหน้าที่ได้ดีนะครับ CSS ก็ยังรับได้
CSS นะคะหุ้นที่ทำระบบให้กับ
ครับ
4G นะฮะ
ครับก็6บาทประมาณ6บาทอัพ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ SMTC นะฮะ
ค่ะ
ก็ยังแข็งอยู่นะฮะประมาณ 7.7 พี่ตั้งถัดไป
7.7 SMPC รถเอ้ยหุ้นถังแก๊สนะฮะ
ครับใช่ครับผมใช่ก็คืองบครึ่งหลังดี
ค่ะ
ครับผมครับ
ได้ค่ะคุณอ๋องขอบคุณนะคะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
คุณอ๋อง